สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อิงจาก Thailand Pool Table อิงนะคะ มาแนะนำสถานที่เล่นพูลอีกหนึ่งที่ที่น่าสนใจ The Genius 2 Garden and Restaurant ค่ะ Genius นะคะ เราเรียกกันสั้นๆ ง่ายๆ เลยที่นี่เราก็จะเรียกกันคุ้นๆหู ตั้งอยู่ในตลาด OTOP Market Patong ที่นี่นะคะ มีทั้งอาหารและเครื่องดื่มคอยดูแลทุกท่านอยู่ The Genius นะคะ มีโต๊ะพูลทั้งหมด 3 ตัว เป็นโต๊ะพูล Valley Panther หยอดเหรียญนะคะ ขนาด 7 ฟุต ซึ่งโต๊ะตัวนี้เป็นโต๊ะที่ได้รับความนิยมในกลุ่มผู้เล่นพูลระดับโลกนะคะ ว่าเป็นโต๊ะที่ดีที่สุดในโลกค่ะ ตัวโต๊ะนะคะ มีผ้าสักหลาดพร้อมกับสกรีนโลโก้ของร้านให้ด้วยค่ะ ที่นี่เปิดทุกวันนะตั้งแต่ 4 โมงจนถึงตี 2ใครอยากเล่นพูลหรือใครอยากนั่งดื่มอยาก hang out มา relax พักผ่อนต้องมาที่ The Genius ค่ะ ที่ The Genius มีการจัดแข่งขันพูลทัวร์นาเมนต์สามารถเข้ามาอัปเดตตารางการแข่งขันได้ผ่านทางช่องทางของที่ร้านได้เลยค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ